สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CK ช่วยกดไลค์กดซับแล้วไปฟังกันเลย
บทที่ 99 วางแผนรบบนกระดาษ คำตอบของฉินเฟิงเกินความคาดหมายของทุกคนทั้งตำหนักไท่เหอพลันเงียบลง เมื่อรู้สึกถึงสายตาแปลกๆจากทุกที่ทุกทางฉินเฟิงก็ไอแห้งๆออกมาแล้วพูดด้วยรอยยิ้มว่าเหตุการณ์สำคัญระดับแคว้นเช่นการนำทัพไปทำศึกกับเป่ยตีนี้ควรได้รับการพิจารณาและตัดสินโดยเสาหลักของแคว้นข้าเป็นเพียงสามัญชนเรื่องใหญ่เพียงนี้ข้าจะพูดได้อย่างไรหากมีอะไรผิดพลาดถึงตายข้าน้อยย่อมหนีความผิดไม่พ้น คำพูดเหล่านี้เรียกแบบน่าฟังว่ารู้จักระมัดระวังวาจาแต่หากเรียกแบบไม่น่าฟังก็คือขี้ขลาด ตำหนักไท่เหอที่เดิมมีบรรยากาศเคร่งขรึมพลันมีเสียงหัวเราะเยาะดังขึ้นเป็นระยะ โดยเฉพาะเสียงหัวเราะจากบัณฑิตขงจื้อที่อยู่รอบๆดูจากสีหน้าแล้วไม่สามารถบอกได้ว่าพวกเขาแค่หยิ่งโสหรือกำลังดูถูกฉินเฟิงกันแน่ ฉินเฟิงผู้นี้ไม่ได้ไร้ทางเยียวยาอย่างที่เล่าลืออย่างน้อยเขาก็วางตำแหน่งตัวเองไว้ได้อย่างชัดเจน ฮือหากเขาพล่ามอะไรยาวๆออกมาคงจะทำให้ข้านึกรังเกียจไม่น้อยแต่นี่ถือว่าจริงใจดีสิ่งสำคัญที่สุดของมนุษย์คือต้องตระหนักรู้ในตนเอง เมื่อเห็นบัณฑิตขงจื้อทุกคนส่ายหัวราวกับกำลังมั่นใจในชัยชนะฮ่องเต้แคว้นต้าเหลียงยังคงยิ้มแต่ไม่ได้ตรัสอะไรออกมา ฉินเทียนหูตระหนักได้ทันทีว่าฮ่องเต้ไม่พอพระทัยแล้วเขากลัวว่าสิ่งนี้จะทำให้ตระกูลฉินเดือดร้อนเสนาบดีกรมกลาโหมจึงไม่ทนอีกต่อไปเขารีบเดินออกจากฝูงชนและคำรามใส่ฉินเฟิงด้วยเสียงต่ำวันนี้บัณฑิตขงจื้อจะหารือเรื่องการเดินทัพไปเป่ยตี้เรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องวันหลังค่อยหารือเจ้าอย่าไม่รีบออกไปจากที่นี่อีก เฉิงหยินลูบเครายาวของเขาเบาๆพลางขมวดคิ้วไม่ได้มองดูฉินเฟิงและพูดอย่างตรงไปตรงมาว่าข้าได้ยินมาว่าฉินเฟิงลูกชายของเสนาบดีกรมกลาโหมมีความฉลาดอยู่บ้าง เขานำเสนอแผนภาพหน้าไม้แก่ฝ่าบาทอีกทั้งยังทำน้ำตาลทรายขาวด้วยวิธีการอันชาญฉลาดว่าไปแล้วก็ดูเป็นคนหนุ่มมีอนาคตทว่าถึงแม้เขาจะฉลาดหลักแหลมแต่ก็ยังห่างไกลจากการหารือเรื่องสงครามใหญ่ระดับแคว้นเชื่อฟังบิดาของเจ้าแล้วถอยกลับไปเถิดที่นี่ไม่ใช่ที่ที่เจ้าจะก่อความเดือดร้อนได้ เมื่ออยู่กับบัณฑิตปากหวานก้นเปรี้ยวที่ใช้ปากกาแทนดาบหนึ่งฉินเฟิงก็ดูมีมารยาทขึ้นมาอย่างผิดหูผิดตาเขาก้มศีรษะลงตลอดไม่ได้มองตรงไปที่ฮ่องเต้แคว้นต้าเหลียง ฉินเฟิงมองไปด้านข้างแล้วเอ่ยกับเฉิงหยินสิ่งที่ท่านกล่าวถูกยิ่งนักผู้น้อยชื่นชมในชื่อเสียงของท่านมานานแล้ววันนี้ได้พบถือเป็นโชควาสนาในชีวิตในใจผู้น้อยรู้สึกสับสนมากไม่ทราบว่าท่านช่วยชี้แนะได้หรือไม่ สิ้นประโยคนั้นก่อนที่เฉิงหยินจะเอ่ยฉินเทียนหูก็ทนไม่ไหวและตะโกนด้วยเสียงต่ำฉินเฟิงอย่าก่อเรื่องมีเรื่องอะไรรอว่าราชการจบค่อยหารือในพระตำหนักหาใช่ที่ที่เจ้าจะก่อความผิดได้ ฉินเฟิงแซงทำเป็นไม่ได้ยินเขาเพียงมองเฉิงหยินด้วยรอยยิ้ม แม้ว่าเฉิงหยินจะแก่ชราแล้วแต่ร่างกายของเขายังแข็งแรงยืนหยัดเหมือนต้นสนและมีเสียงดังกังวานเหมือนระฆังเด็กรุ่นเยาว์มีใจอยากเรียนถือเป็นเรื่องดีแต่มันไม่เหมาะสมกับเวลา ทันใดนั้นฮ่องเต้แคว้นต้าเหลียงที่คอยดูสถานการณ์โดยรวมก็ยิ้มและเอ่ยว่าหารือกันมาถึงยามนี้เจิ้นคิดว่าขุนนางทุกคนคงเหนื่อยล้าแล้วไม่สู้ใช้โอกาสนี้พักผ่อนเสียหน่อยเล่าท่านเฉิงให้คำชี้แนะแก่ฉินเฟิงเถิดไม่ต้องสนใจเจิ้น สถานการณ์ในตำหนักถือเป็นที่แน่ชัดแล้วตราชั่งของชัยชนะเอียงไปทางฝ่ายต่อต้านสงครามตราบใดที่ปาฏิหาริย์ไม่เกิดขึ้นการศึกกับเป่ยตีจะถูกเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนด นี่คือจุดจบที่ฮ่องเต้แคว้นต้าเหลียงไม่อยากเห็นมากที่สุด ดังนั้นจึงต้องค้นหาตัวแปรแต่ตอนนี้เมื่อมองตาขุนนางบุญบูที่ได้ชื่อว่าเสาหลักของแคว้นจนทั่วราชสำนักกลับพบว่าบุคคลเดียวที่เป็นตัวแปรได้คือคนธรรมดาสามัญที่ดูพึ่งพาไม่ได้อย่างฉินเฟิง ในเมื่อฮ่องเต้แคว้นต้าเหลียงพูดเช่นนี้แม้แต่เฉิงหยินยังต้องยอมลดมาดลงและเอ่ยอย่างอดทนว่าสามารถไขข้อข้องใจแก่คนรุ่นเยาว์ได้ถือเป็นการทำความดีฉินเฟิงเจ้าอยากรู้อะไรเล่าพูดให้ชัดเจนเถอะ ฉินเฟิงก้มศีรษะลงครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วส่งเสียงจุปากการกระทำที่ไม่เหมาะสมเช่นนี้ทำให้ขุนนางบุญบูและบัณฑิตขงจื้อทุกคนขมวดคิ้ว ดูเหมือนนายน้อยตระกูลฉินจะไม่ได้คิดว่าพระตำหนักไท่เหอเป็นสถานที่สำคัญที่สุดในราชวงศ์ต้าเหลียงเขาทำราวกับอยู่ที่จวนของตนเองปล่อยตัวตามสบายแล้วถามว่าตั้งแต่โบราณมาผู้ที่พิชิตใต้ล่าล้วนเป็นยอดขุนพลผู้ปกครองใต้ล่าล้วนเป็นปัญญาชนปัญญาชนในที่นี้เราจะให้นิยามได้อย่างไร ทันทีที่ประโยคนี้ดังขึ้นบรรดาบัณฑิตขงจื้อทุกคนก็แสดงท่าทีดูถูก เฉิงหยินก็ประหลาดใจเช่นกันคาดไม่ถึงว่าฉินเฟิงจะถามคำถามง่ายๆเช่นนี้จึงโพล่งออกมาทันทีว่าผู้ที่อ่านบทกวีและตำราได้ดีย่อมเป็นปัญญาชน ฉินเฟิงลากเสียงตอบรับว่าโอ้แล้วถามต่อผู้น้อยอ่านบทกวีและตำรามาตั้งแต่เด็กรู้อักษรไม่น้อยทั้งยังเขียนบทกวีมาบ้างแล้วเช่นนั้นข้าถือเป็นปัญญาชนหรือไม่ เฉิงหยินเข้าใจความหมายแฝงของฉินเฟิงจึงตอบอย่างชัดเจนว่าใช่แต่มีความแตกต่างระหว่างปัญญาชนที่แต่งบทกวีกับปัญญาชนที่เก่งเรื่องการวางกลยุทธ์ข้าได้อ่านบทกวีออกด่านของเจ้าแล้วถือได้ว่าเป็นบทกวีที่หายากและยอดเยี่ยมแต่ไม่เกี่ยวอะไรกับแนวทางการปกครองแคว้นเมื่ออายุ30ข้าอ่านยุทธศาสตร์การปกครองแคว้นจนเข้าใจเมื่ออายุ19ข้าท่องทฤษฎีแคว้นรุ่งเรืองกลับหลังได้อีกทั้งยังแต่งบทกวีและอภิปรายทฤษฎีได้นี่คือความแตกต่างระหว่างเจ้ากับข้า ทันทีที่คำพูดเหล่านี้ออกมาบรรดาบัณฑิตขงจื้อต่างชื่นชมเฉิงหยินด้วยสายตา ฮ่องเต้แคว้นต้าเหลียงยังคงสงบเขาเพียงฟังการสนทนาระหว่างฉินเฟิงกับเฉิงหยินเงียบๆดวงตาของเขาจ้องทั้งสองคนสลับไปสลับมาไม่วาง ในทางกลับกะหลี่จ้านที่ยืนอยู่ข้างฝ่าบาทเหงื่อออกเต็มหน้าผากพลางคิดในใจแม้ว่าฉินเฟิงจะฉลาดแต่ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะเอาชนะเฉิงหยินกระมัง คนที่ประหม่าที่สุดในที่แห่งนี้คือฉินเทียนหู เขาจะไม่เข้าใจได้อย่างไรว่าฮ่องเต้แคว้นต้าเหลียงวางเดิมพันทั้งหมดไว้ที่ฉินเฟิงหากฉินเฟิงแพ้ความโปรดปรานก่อนหน้านี้ทั้งหมดก็จะสิ้นสุดลง สูญเสียความโปรดปรานจากฮ่องเต้ในราชสำนักอันปั่นป่วนไม่ต่างอะไรกับการฆ่าตัวตาย ขณะที่ทุกคนคิดว่าเฉิงหยินกำลังจะชนะฉินเฟิงก็ถามขึ้นทันทีในเมื่อท่านมีความเชี่ยวชาญในกลยุทธ์ด้านการปกครองแคว้นเช่นนั้นผู้น้อยขอถามคำถามต่อท่านเนื่องจากการบุกรุกชายแดนของเป่ยตีบ่อยครั้งพื้นที่ผลิตน้ำตาลแถบซีเป่ยจึงได้รับความเสียหายหนักชาวไร่อ้อยตรากตรำทำงานเป็นปีๆแต่หาเงินเลี้ยงชีพไม่ได้ทั้งยังมีโศกนาฏกรรมที่น่าสลดใจอย่างการขายบุตรแลกอาหารไม่ทราบว่าท่านจะแก้ปัญหานี้อย่างไร เฉิงหยินยืนเอามือไพล่หลังครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งในใจมีกลยุทธ์อยู่แล้วจึงเอ่ยออกมาอย่างสบายๆว่ามีสองทางออกหนึ่งคือย้ายถิ่นฐานชาวไร่อ้อยสองคือเปิดคลังบรรเทาภัยพิบัติและให้ฝ่าบาทแต่งตั้งขุนนางเพื่อกำกับดูแลเสบียงให้ส่งถึงมือผู้ประสบภัยอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย ดวงตาของฉินเฟิงฉายประกายความชื่นชมสมแล้วที่เป็นท่านสามารถแก้ปัญหาดังกล่าวได้อย่างง่ายดายหรือว่ากลยุทธ์การบรรเทาภัยนี้ได้เรียนรู้มาจากกลยุทธ์การปกครองแคว้นด้วยเช่นกัน เฉิงหยินเงยหน้าขึ้นใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจนั่นเป็นเรื่องธรรมดา เมื่อเห็นว่าฉินเฟิงเริ่มประจบประแจงเฉิงหยินใบหน้าของฉินเทียนหูเดี๋ยวก็แดงเดี๋ยวก็ซีดขาวเสนาบดีกรมกลาโหมอยากจะดูดาบบุตรชายหลายครั้งน่าเสียดายที่พระตำหนักไท่เหอเป็นสถานที่สำคัญหากไม่ได้รับอนุญาตจากฮ่องเต้แม้ว่าจะเป็นเสนาบดีก็ทำได้เพียงรออย่างอดทนเท่านั้น ฉินเฟิงชื่นชมความรู้ของเฉิงหยินอย่างเต็มที่ จากนั้นจึงเปลี่ยนเรื่องและทำสีหน้าสับสนอีกครั้งการย้ายถิ่นฐานผู้คนเป็นกลยุทธ์ที่ดีจริงๆและสามารถแก้ปัญหาได้ตลอดไปแต่ท่านทราบหรือไม่ว่าต้องใช้เงินจำนวนเท่าใดในการเคลื่อนย้ายราษฎร เฉิงหยินที่เดิมมีความภาคภูมิใจปรากฏเต็มใบหน้าจู่ๆก็ชะงักค้างไป 1. ใช้ปากกาแทนดาบอุปมาหมายถึงการใช้คำพูดโน้มน้าวคนแทนการใช้อาวุธ
ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ถ้าสนุก อย่าลืมคอมเมนต์ว่าสนุก